อวยยศทั้งโซเชียล คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติหลังเกมไทยคว่ำแคนาดา 3-0 เซต เก็บตกจากศึกวอลเลย์บอลหญิงเชนลีก 2023 ที่ทัพลูกยางสาวไทยไล่ตบเอาชนะสาวแคนาดาไปได้ขาดลอย 3-0 เซตคว้าชัยนัดแรกไปเมื่อช่วงเย็นวันนี้ 1 มิถุนายน 2566 ทำให้ผ่านไปแล้ว 2 นัดลูกยางสาวไทยชนะ 1 แพ้ 1 วันนี้เรามีตัวอย่างความคิดเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติในเพจวอลเลย์บอลเวิลด์มาฝากลองไปชมกันว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรบ้างต่อฟอร์มของทีมตบสาวไทยในเกมนี้ก่อนมีคิวลงสนามนัดที่ 3 ด้วยการพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันนี้ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35
Can Hung.
ทีมไทยเก่งจัดเลย
Vito Urgas.
แคนาดาเล่นแบบเดิมๆคู่แข่งอ่านง่ายแต่ทีมไทยเล่นได้หลากหลายเก่งมาก
Adet Makalintalbeta.
อ้อวิภาวีเก่งและฉลาดมาก
Song Nang.
สุดยอดเลยทีมไทย
Uriel Sebastian Rosas Rivero.
วิภาวีเฉิดฉายสุดๆทำแต้มรัวๆคนอื่นในทีมก็เล่นดี
Ram Lankamodi.
สนุกมากเลยยินดีกับทีมไทยด้วย
Susanna Barrera.
ตัวเล็กกว่าแต่เก่งกว่า
Scott Kaliha.
ลุยต่อเลยทีมไทยยังดีกว่านี้ได้อีก
Carmela Koakaraxa.
ทีมไทยเล่นได้ใจกองเชียร์
Daniel Veter.
วันนี้พรพันธ์เล่นได้ดีไม่ต่างจากนุสราเลยยอดเยี่ยมมาก
Leoj Quellin.
ชนะแบบใสสะอาดของไทยแคนาดาสู้ไม่ได้เลย
Adrian Lee.
วิภาวีคืออรอุมาคนต่อไปจิ๋วแต่แจ๋วตบสนั่นไปเลย
Stephanie Santos Ibarra.
ทีมไทยเล่นวอลเลย์บอลได้สนุกจริงๆ
Widherd Janto.
ยินดีด้วยนะทีมไทยจากอินโดนีเซีย
Meltia Lantajo.
วิภาวีสุดจัด
Kelly Eliixon.
ไทยคือทีมระดับโลกเจอได้หมดทุกชาติ
Raul Torres Jr.
แคนาดาจะมีอาการลนตลอดเวลาเจอทีมเอเชียที่เล่นเกมเร็วใส่แต่พอเจอทีมทวีปยุโรปกับทวีปอเมริกากลับสู้ได้
Talam Kaingari.
เทพอาเซียนกำลังเขย่าเวทีโลก
Lloyd Laurent.
วิภาวีตัวนิดเดียวแต่เก่งมากเล่นหลากหลายเกมรับก็ได้เกมรุกก็ยอดเยี่ยม
Juan Laster Arrieta.
ชัยชนะที่สวยงามยินดีด้วยนะทีมไทย